ผ่านมาทางช่องนี้นะครับช่องงาย อ่า ป่าเขา เขตป่าสงวนแห่งชาติเขาแดงรามนะป่าเขาหน้าราหู ตรงนี้นะครับ ก็ช่องง่ายนะชาวบ้านเรียกว่าช่องง่าย เดี๋ยวลุงพอจะพาพวกเราไปนมัสการ นอกจากชมวิวทิวทัศน์แล้วเนี่ยก็พาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เผื่อได้ตัวเลขเด็ดอะไรเป็นมงคลกันบ้าง นะครับ ซึ่งอยู่ติดถนนสาย เข้าอำเภอคีรีรัฐนิคมนั่นนะครับเข้าทาง ทางโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบตรงนั้น นะครับ ก็ เข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงเขาเรียกช่องงายช่องงายนะครับเดี๋ยวจะพาไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาช่องงายนะครับ พ่อตาแดงรามลุงพอก็เคยพามาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับครั้งนั้นแต่ว่าคลิปก็ไม่ค่อย จะสวยงามเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูนะครับ ดูความสวยงามของทิวทัศน์ชมทิวทัศน์ แล้วก็ ไหว้ นะครับ พ่อแดงรามนะครับพ่อตาแดงรามซึ่งอยู่ประจำช่องไงนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวก็ ดูนะครับ ว่า คลิปก่อนโน้นกับคลิปนี้เนี่ย ลุงพอจะได้ขนาดไหนนะครับ อ่า ดูนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศก่อนทางขึ้นนะครับทางขึ้น ซึ่ง ทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับทิวทัศน์ก็สวยงาม ก็พาไปที่ทางขึ้นด้วยกัน นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว มันเป็นริมถนนนะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะ ซึ่ง ก็ก็จะพาพวกเรา ครับมาดูกันนะครับมาดูกัน นะ ดูกันนะครับ อ่านี่ก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น เอาตั้งแต่ทางขึ้นกันไปเลยนะครับ อ่าเคยตาได้ตาดีตาเสียกันนะครับ อ่า ก็หลวงพ่อก็ จะพาพวกเรามาชมทิวทัศน์แล้วก็ ไหว้ นะสักการะ ครับ ซึ่ง ท่านก็อนุญาตให้ลูกหลานได้ ถ่ายทอดเผยแพร่อยู่แล้ว โดยเฉพาะวิวทิวทัศน์ที่อันสวยงามนะครับ ของ ช่องเขานะครับ ช่องง่ายเขาเรียกช่องง่าย ตรงนี้ติดเขตบ้านบางพระนะ อำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ นี่ก็คือศาลของ พ่อ พ่อตานะศาลของพ่อตา พ่อตาแดงรามนะครับ หมู่หนึ่งตำบลทำเนียบอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ พ่อตาแดงรามนะครับ เดี๋ยวก็ไปดู กันนะครับ ดูนะครับ ความเป็นสง่าราศีน่าเกรงขาม น่ายำเกรงของพ่อตานะครับ พ่อตาแดงรามนะครับ ก็ ท่านคงให้ลูกหลานได้ชมบารมีท่านอยู่แล้วนะครับคนที่ไม่ได้มาก็ จะได้ ชมบารมีของท่านนะครับชมบารมีของท่าน ซึ่งลุงผอนี่ผ่านอยู่บ่อยนะครับแต่ก็ได้แวะไม่กี่ครั้ง นะครับ ดูนะครับ ลูกหลานก็ถ่ายภาพ นะครับบรรยากาศรอบๆ ครับ ของพ่อตา นะครับ นี่ก็คือบารมีของพ่อตาแดงราม นะครับอำเภอคีรีรัฐนิคมในช่องงายนะครับช่องช่องเขานะครับ ช่องงาย ซึ่งติด ตำบลบ้านทำเนียบนะครับ ก็ดูนะครับดูนะครับ เผื่อท่าน มีความสัมพันธ์ มีอะไรผูกพันกับพ่อตาท่านจะได้ ให้โชคให้ลาภลูกหลานได้บ้างนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ ตาใครตามันกัน เผื่อ ก็เดินดูบรรยากาศรอบๆแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อก็เคยมาทำไว้หนึ่งคลิปแล้วนะครับ นั่นก็คือ ศาล อีกศาลหนึ่งนะครับ มีบริวารท่านเยอะมากนะครับ พ่อตาแดงรามท่านเป็นเสือนะครับท่านเป็นเสือ นะครับมีประวัติเขาเล่าอยู่นะครับก็ไปดูคลิป ก่อนนู้นนะครับแต่ภาพไม่ค่อยสมบูรณ์ที่หลวงพ่อ ได้ทำใหม่เพราะอะไรนะครับ นะ อ่า นี่ก็คือศาล ครับ อ่าก็นมัสการท่าน นะครับ อยู่บนศาลนะครับ อยู่ในช่องเขานะครับช่องเขาบริวารของท่านมากเหลือเกินนะครับ นี่ก็มีคนเอาศาลมาถวายท่านนะครับ นี่ก็คือที่ที่จุดประทัดนะครับที่ที่จุดประทัด นะ ที่จุดประทัด ก็ มีคนมาจุดประทัดบนบานศาลกล่าวเรื่องต่างๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดี นะครับ นี่ก็คือที่ที่จะจุดประทัดนะครับ ก็มีคนมาจุดอยู่เรื่อยแล้วก็ถวายของที่บนบานศาลกล่าว ไว้นะครับ อยู่ในช่องเขานะครับอยู่ในช่องเขา ซึ่งท่านเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ประจำอยู่บริเวณนี้นะครับ ช่องงายนะครับช่องงาย อำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ เข้าทาง ก่อนถึงบ้านทำเนียบนะ เข้าทางโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบนะครับทางเข้าคีรีรัฐนิคมอำเภอคีรีรัฐนิคม นะครับอ่ะ เดี๋ยว ผม เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังศาลนะครับ ด้านหลังศาล ซึ่ง นี่ก็คือด้านหลังนะครับด้านหลังศาล ดูวิวทิวทัศน์นะครับ ของช่องงายนะครับช่องงายอำเภอคีรีรัฐนิคม แวะ เยี่ยมเยียนกราบนมัสการ พ่อตาแดงรามนะครับซึ่งท่านก็อยู่ในรูปลักษณ์ของ ของเสือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็เคยเป็นมนุษย์นะครับเคยเป็นมนุษย์ หลวงพ่อก็เคยบรรยายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งแล้ว นะ ไม่มีใครเฝ้านะครับตรงนี้ไม่มีใครเฝ้า น่าเสียดาย ช่วงโควิดถ้าไม่ช่วงโควิดนี่ ก็ ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่ พักพิงทางใจ ของคนได้บ้างนะครับได้บ้าง ครับ นี่ก็บริวารของท่านที่ก็มีคนเอามาถวายให้ท่าน เยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นไงได้กันบ้างหรือเปล่า นี่ก็คือบรรยากาศ ของช่องงายนะครับ บริเวณ ศาลพ่อตาแดงรามนะครับ อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ริมถนนนะครับ พามากราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ โอ้ความสุข ไม่เหนือนะครับ อยู่ในช่องเขานะครับช่องเขา คงจะคนดวงดีก็คงจะได้เห็นกันบ้างตัวเลข เด็ดอะไรเพื่อเอาไปเล่นได้แปรธาตุให้ทำให้ตัวเองดวงดีโชคดีมีเงินทองใช้มากมายนะครับ ก็หลวงพ่อก็พามาเยี่ยมเยียนนะครับพ่อตาแดงราม อยู่ในช่องงายนะช่องเขานะครับทางเข้าอำเภอคีรีรัฐนิคม นะทางเข้าทางทางบ้านทำเนียบนะครับ เข้าทาง โรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบ เข้าไปในตัวอำเภอคีรีรัฐนิคม นะครับเข้ามานิดเดียวจากถนนสายสี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ตะโกปาสุราษฎร์ภูเก็ต นะครับนิดเดียว ประมาณสักโลกว่าๆก็ถึงช่องงายนะไปไหนไม่รอดนะครับช่องเขาเนี้ยช่องงาย ซึ่งมีพ่อตาแดงราม อยู่เคยผ่านไปผ่านมาก็ คารวะท่านโดยการบีบแตรรถบ้างยกมือไหว้บ้าง นะครับขอพร บ้างจุดประทัดบ้างก็ได้สมประสงค์กัน นะครับ ซึ่ง ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะ อย่างน้อยก็บันเทิงอารมณ์กันแล้วกัน นะครับบันเทิงอารมณ์ ก็ช่วย กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ลุงพอด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไป ให้พวกเราได้ชมกันอีกว่าจะเป็นคลิปอะไร นะครับก็คอยติดตามกันนะครับคอยติดตามกันแล้วคลิปนี้ก็ ขออาราธนา บารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณช่องของไงนี้ พ่อตาแดงราม ก็ให้พวกเรา จงโชคดีกันทุกคนนะครับจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ